ทะเลเดือด เรื่องย่อละครช่องเจ็ด เมื่ออดีตหน่วยซีลที่เพิ่งพ้นโทษเพราะถูกใส่ร้าย ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการปราบปรามอิทธิพลเถื่อน และการตามหาสมบัติโบราณที่หายไป เขาจึงต้องใช้ความสามารถที่มีร่วมกับน้องชายมากฝีมือ และเจ้าหน้าที่ที่แฝงตัวมาทำภารกิจนี้ โดยมีชีวิตหญิงคนรัก และมนุษยชาติเป็นเดิมพัน เหรียญทองโบราณครึ่งซีก ที่จะนำไปสู่ขุมทรัพย์มหาศาล และอันตรายที่เกินจะคาดคิด เพราะเหรียญทองเหรียญเดียว ทำให้แดเนียล อดีตหน่วยซีล ต้องจบชีวิตลง แต่ก่อนตาย เขาเขียนบางอย่างเป็นสัญลักษณ์ลงบนเหรียญ ก่อนผ่ามันออกเป็นสองส่วน คนร้ายได้เหรียญไปซีกหนึ่ง ส่วนอีกซีกหนึ่งจมหายไปใต้ทะเล ยังไม่มีใครพบ เจ็ดปีต่อมา ท่าเรือสินค้าแห่งหนึ่งทางภาคใต้ มีการปฏิบัติการจู่โจมเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ จากเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษ หน่วยซีล ที่นำโดย ลุยแดเนียล เรือลำนี้ถูกระบุว่ามีการซุกซ่อนยาเสพติดและของผิดกฎหมาย ลุยวางแผนการเพื่อจู่โจมอย่างดี แต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นไปตามแผน เพราะกลุ่มคนร้ายเหมือนรู้ตัวก่อนแล้ว แล้วนั่นทำให้ทีมปฏิบัติการของลุยถูกโจมตี ลุยเสียใจและคิดว่ามันคือความผิดพลาดของเขาทั้งหมด เขาถูกตั้งกรรมการสอบสวน และถูกตัดสินว่ามีความผิด ส่งผลให้ลุยถูกพักราชการอย่างไม่มีกำหนด เขาตัดสินใจกลับมาบ้านหาแม่ ระหว่างทาง ลุยมาเจอเหตุการณ์รถหรูโดนถล่ม คนในรถถูกยิงบาดเจ็บสาหัส ลุยจึงบุกเข้าไปช่วยยิงพวกมือปืน แต่ก็พบว่าคนในรถที่กำลังจะตายคือ เสี่ยจั่ว เขายื่นเหรียญทองโบราณครึ่งซีกให้ลุย และบอกให้ลุยส่งต่อให้ลูกชายเขาที่อยู่ต่างประเทศ ลุยให้สัญญาก่อนเสี่ยจั่วจะสิ้นใจ ในขณะเดียวกันที่ปราสาทโบราณในป่าเขตชายแดนทางภาคเหนือ นิตยา เจ้าหน้าที่กรมศิลป์ผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจสอบวัตถุโบราณ ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ ถูกนายตำรวจระดับสูง ผู้การพิชิต เสนองานบางอย่างให้ทำ นั่นคือ สืบหาข้อมูลของเหรียญทองโบราณ ที่มีคนเอามาขายที่ร้านขายของเก่า ซึ่งมันคือเหรียญชนิดเดียวกันกับเหรียญทองในหีบสมบัติโบราณ ที่ถูกโจรกรรมมาจากพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่ง และสูญหายไปที่ฝั่งทะเลตะวันออกเมื่อเจ็ดปีก่อน และไม่มีใครเจออีกเลย ปฏิบัติการครั้งนี้เป็นความลับขั้นสูงสุด จะบอกใครไม่ได้ นิตยารับปาก เธอเดินทางกลับมาบ้านทะเลที่ชลบุรี นิตยาได้เจอไขแสงและไข่มุก เพื่อนที่โตมาด้วยกัน ทุกคนช่วยกันดูแลเลไล แม่ของลม และลุย แม่ของเพื่อนพวกเธอนั่นเอง ในส่วนของเรื่องงานนั้น ลุยกับนิตยาดูเหมือนจะเข้าไปเกี่ยวพันกับเหรียญทองโบราณโดยไม่รู้ตัว ส่วนเรื่องของหัวใจก็วุ่นวายไม่แพ้กัน โดยเฉพาะความรักสี่เศร้าของลุย ลม นิตยา และไขแสง เมื่อลุยกับนิตยาแอบรักกัน แต่ไม่กล้าบอก ส่วนลมรักไขแสง แต่ไขแสงกลับมีใจให้ลุย เรื่องราวความรักจะจบลงอย่างไร เรื่องเหรียญทองโบราณและสมบัติมหาศาล ใครจะได้ครอบครอง ติดตามรุ้นเรื่องราวเหล่านี้กันต่อได้ในละคร ทะเลเดือด ที่ออกอากาศทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลาสองทุ่มครึ่ง ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ สวัสดีค่ะ